ข่าวด่วน พรุ่งนี้ฝนจะตกหนักครับ ที่อเมริกาที่แคลิฟอร์เนียนะ แล้วก็จะเกิด เรียกว่าน้ำหลาก เพราะว่าฝนจะตกหนักมากครับ ดังนั้นทุกคนที่อยู่ใน Southern California North ด้วยนะ North โดนไปแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ Government Shutdown เรียบร้อยแล้วนะครับ ตกลงมีโหวตผ่านแล้ว ไม่ shutdown แล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ยาวนานมาก ที่พูดถึงข่าว เพราะว่าวันนี้คำเตือนคือระวังตัวให้ดี ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราในเรื่องการระวังตัวของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับ วันนี้มาถึงคำว่าระวังตัวให้ดี เอาเมื่อวานไม่ได้เปลี่ยนข้อพระคัมภีร์นะ ไม่มีใครเตือนเลยนะครับ มีแต่คนเตือนว่ามาสายนะครับ วันนี้โยชูวาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบเอ็ด บอกงี้ครับว่าจงระวังตัวให้ดี ที่จะรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จงระวังตัวให้ดี ทำไมต้องระวังตัวให้ดีครับ เวลาเราได้ยินคำว่าระวังตัวให้ดีเนี่ย มันยังเป็นแง่บวกนะ ใช่ไหม ระวังตัวนะ ระวังตัวให้ดีนะ อืม ทำไม โอ้ผมดูผิดนี่ ไม่ได้บอกระวังตัวให้ดี บอกว่าจงรักษาตัวให้ดี ครับ เออ คำนี้เป็นแง่บวก จงรักษาตัวให้ดี ที่จะรักพระยาเวห์ของพระเจ้า แต่ว่ามีที่พูดใช้คำว่าระวังตัวเนี่ย ก็ไม่ได้ผิดเลยนะครับ เพราะว่าเรามาดูเวอร์ชันต่อไปก่อนนะ ข้อ สิบเอ็ด นะ โยชูวา ยี่สิบสาม ข้อ สิบเอ็ด บอกว่า ดังนั้นให้ระวังตัวให้ดี เห็นไหมครับ นี่ฉบับ อ่า เข้าใจง่ายนะครับระวังตัวให้ดีนะ เมื่อกี้บอกว่ารักษาตัวใช่ไหม อ่า รักษาตัวฟังแล้วมันเป็นแง่บวก แต่ว่าระวังตัวให้ดีเนี่ยเป็นไงครับ เตือนระวังตัวให้ดีที่จะรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านครับ ระวังตัวให้ดีนี่ Easy Read นะครับ เรามาดูฉบับอมตะธรรม ข้อ สิบเอ็ด ฉะนั้นจงใส่ใจนะครับ ระวังตัวให้ดี รักษาตัวเนี่ยก็คือใส่ใจที่จะรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านนะครับ เรามาดูฉบับอื่นๆอีกสิ New Translate นะครับ ข้อ สิบเอ็ด บอกว่า เพราะฉะ ฉะนั้นจงระมัดระวังครับ ระมัดระวังว่าท่านรัก พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของพวกท่านจงระมัดระวังครับ เราเห็นไหมครับ ระมัดระวังเท่ากับระวังตัวเท่ากับใส่ใจเท่ากับรักษาตัวนะครับ เวอร์ชันอื่นๆมีไหม ไม่มีแล้วนะครับ คือเวอร์ชันอื่นๆมีแต่เขาใช้คำซ้ำแล้วนะ ก็คือว่าระมัดระวังนะครับ แล้วก็ระวังตัวให้ดี ระวังตัวให้ดีนี่ใช้เยอะนะครับ เรามาดูภาษาอังกฤษดีกว่าว่าเขาใช้อะไรกันแน่นะครับ ภาษาอังกฤษข้อสิบเอ็ดครับเขาบอกว่า very careful ครับ ให้ระมัดระวังอย่างมากเลยนะ ซึ่งก็คำที่เพราะพริ้งที่สุดผมก็คิดว่ารักษาตัวให้ดีครับ วันนี้ถ้าเกิดมีผู้ใหญ่มาเตือนเราครับว่าจงรักษาตัวให้ดีนะ แสดงว่าเขาห่วงว่าเดี๋ยวเราจะไม่รักษาใช่ไหมเราจะลืมไปหรือเราจะไม่ระวังอ่ะครับ แล้วก็พระคัมภีร์มาถึงมาเตือนเราอย่างเงี้ยว่าจงระวังตัวจงรักษาตัวให้ดีครับนะเรามาดูกันผมระวังตัวตลอดเลยนะ จงรักษาตัวให้ดีที่จะรักพระยาเวห์ครับ พี่น้องต้องรักษาตัวนะต้องระวังตัวนะต้องใส่ใจอยู่กับเรื่องนี้นะครับที่จะรักพระเจ้าของเราครับ มันต้องมีหลายอย่างแน่ๆเลยที่จะมาทำให้เราไม่รักอ่ะ จะมาอะไรที่มาดึงความสนใจเราจะมีอะไรที่จะมาทำให้เราหันกลับจะมีอะไรที่มาหลอกลวงมา เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้พรุ่งนี้จะรู้แต่วันนี้ครับ ระ รักษาตัวครับระวังตัวอีกแล้วนะ ผมว่าระวังตัวเนี่ยแหละมันเตือนเราเลยนะระวังตัวนะระวังตัวนะครับ การที่คุณมาหาพระเจ้า เข้าเฝ้าพระเจ้า หาทางติดน่ะ มีน้องคนหนึ่งนะเวลาเขามาเชื่อใหม่ๆนะครับเขาไม่คุ้นกับคำว่าติดสนิทนะเขาใช้คำว่าตีสนิทนะครับ ถ้าฟังแล้วก็รู้สึกเออเราต้องตีสนิทกับพระเจ้าอะนะครับแล้วผมก็เลยชอบชอบคำนี้มากตีสนิทเลยนะถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณใหม่อยู่ ตีสนิทกับพระเจ้าครับติดสนิทอะอยู่รักษาตัวระวังตัวอะไรก็ได้คำไหนก็ได้ที่คุณฟังแล้วรู้สึกว่าได้ว่าได้ข้อคิดว่าวันนี้ครับ ต้องเข้าใกล้พระเจ้า เข้ามาเลยเข้ามาเกาะยึดติดอยู่ มีน้องอีกคนหนึ่งเขาเคยบอกครับเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะทำไงหรอกแต่ว่าเขาตามพี่ๆกันแล้วกัน พี่ๆไปไหนไปด้วยมาโบสถ์มาด้วย เราต้องรักษาตัวเราครับระวังตัวเราครับติดสนิทอยู่กับพระเจ้าและวันนี้นี่เป็นคำสั่งสำหรับคุณหรือใครบางคนที่กำลังเริ่มไม่ระมัดระวังละ หรือว่าจะมีอะไรบางอย่างมาดึงดูดคุณไปโดยเฉพาะถ้าคุณขาดเข้าเฝ้าพระเจ้ากับ แฮปปี้ร็อค มากกว่าห้าวันละระวังตัวให้ดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปตามคุณที่บ้าน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์เตือนเราช่วยเรากระตุ้นเราเจ้าค่ะเพราะเรารู้ว่าเมื่อไรก็ตามที่เรากาดตกและเราไม่ระวังตัว ผีมารซาตานเหมือนสิงโตวนเวียนอยู่รอบๆที่จะกัด ที่จะเข้ามาทำร้ายเราได้ และเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำเตือนนี้ที่มาถึงเราทุกคนเราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับใครมีประสบการณ์เรื่องนี้บ้างแบ่งปันมาสิครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ